สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็ จะมา เสียบยอด ต้นน้อยหน่า พันธุ์ดีนะครับ นี่อันนี้คือต้นน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมืองที่ผมเพาะ ไว้จาก เมล็ดนะครับ ตอนนี้ก็เลือกเอาเฉพาะต้นที่ โตๆเพื่อเพื่อจะมาเสียบยอดเปลี่ยนเป็นยอดพันธุ์ดี เมื่อสอง อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้เสียบ บางส่วนแต่มันเป็น อันนี้มันจะเป็นพันธุ์เพชรปากช่อง อันนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วออกแตกยอดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยจะอยู่ในถุงแตกยอดออกมาแล้ว เดี๋ยวสักวันสองวันผมก็จะเปิดถุง เพื่อให้เขารับแสงรับอากาศภายนอก แล้วก็ จะหุ้มไว้อีก อาจจะเปิด ทดลองแบบนี้สักสองวันสามวันเพื่อให้เขาชินกับสภาพอากาศภายนอก แล้วก็เปิด เปิดให้เขาเติบโต นี่อันนี้ผมผมเพิ่งทำได้ห้าสามวันครับ ทำ อันนู้นทำมาอาทิตย์กว่าๆแล้ว อันนั้นผมไม่ได้เขียนวันที่ไว้ วันนี้ก็จะมาทำอีกห้าต้น ทำวันละนิดละหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราทำเยอะไปบางที อาจจะ ต้นไม้มันโตไม่ทัน เพราะว่าต้นพันธุ์ผมมีแค่ประมาณ ห้าสิบต้นแต่มันจะมีต้นเล็กเป็นส่วนใหญ่ ต้นที่โตก็จะมีน้อย ก็ก็ ค่อยๆขยับขยาย นี่อันนี้คือต้นต้นพันธุ์ดีที่ผม ซื้อมา ตัวนี้ มาเพาะไว้แต่ในระหว่างนี้เขาเหมือนเขาจะจะทิ้งใบฮะจะทิ้งใบเพื่อจะแตกยอดใหม่ นี่อันนู้นแตกแตกยอดใหม่แล้วอันนี้คือแตกยอดใหม่แล้ว ยอดใหม่แล้วพร้อมดอกออกมาแล้ว ไอ้ต้นนี้ก็เหมือนใบเขาเหี่ยวเฉา แล้วก็เตรียมจะแตกยอดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะตัดกิ่ง ต้นพันธุ์นี้มาเสียบยอด ในส่วนนี้ ก็ ก็จะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปเป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับ เราก็จะตัดแต่ละต้นก็จะตัดประมาณนี้ ทุกต้น ตรงนี้มีกิ่งจะใส่ที่ให้กิ่ง อันนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ดีนะ พันธุ์ดีเราก็จะ ลิเอาใบออก ใบที่มีออก ตัวนี้เป็นกิ่ง พันธุ์เขียวเกษตร ก็ จะตัดออกเป็น ห้ากิ่ง สอง สาม สี่ ห้ากิ่งพอดี จากนั้นเราก็ เอากิ่งพันธุ์ดี เหลาในส่วนของ ของโคนกิ่ง เหลา ให้แบน ให้เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ เพื่อจะเสียบไป เรามาเฉือน ตรงนี้ ผมจะเสียบด้านข้างนะครับ จะเสียบด้านข้าง ก็จะมัดกับเชือกฟางครับ ใช้เชือกฟาง มันจะมัดง่ายกว่า มัดกับเชือกฟาง มันจะมัดง่ายและแน่น สำคัญเราก็ต้อง ให้ ส่วนที่เป็น เยื่อเจริญครับ ให้ประกบกันแบบนี้ครับ เมื่อประกบกันแบบนี้เราก็ มัดเลย มัดไอ้นั่นก็ตึงมือครับ ประมาณ แบบนี้ก็ได้แล้ว ตัดผมตัดเชือกผมเชือกออก จากนั้นก็จะใช้ พลาสติกพัน เพื่อ ไม่ให้เขาสูญเสียน้ำครับ ดีเราก็ ใช้ไม่ต้องมากครับ ใช้ แค่ ใช้ไม่มาก พันเพื่อ ไม่ให้เขาสูญเสียน้ำ ถ้าเขาสูญเสียน้ำแล้วจะแห้ง ตาก็จะแห้ง แห้งก็ จะไม่ติด นี่พันแค่นี้ ง่ายๆพันแค่นี้ แค่นี้ก็ได้แล้ว จากนั้นก็ใช้ ถุงพลาสติก ให้ดี จะจะพันยอดตรงตรง ตรงปลายนี่อีกรอบก็ได้ก็ดีครับตรงนี้ ถ้าพันนี้ด้วยด้วยก็ดี เพื่อไม่ให้เขาสูญเสียน้ำ ตรงนี้พันเลยก็พันด้วย จากนั้นก็ ใช้ถุงพลาสติกสวม นะมัด มัดให้อากาศเข้า เพื่อ ป้องกันการคายน้ำ ต้นไม้ถ้า การเกิดการคายน้ำแล้ว ต้นที่เสียบจะไม่ค่อยรอด เสร็จแล้วเราก็ เมื่อได้แบบนี้ก็ นี่ เอา เขียนไว้ก่อนเครื่องหมายว่าต้นนี้คือ ต้นอะไรวันที่เท่าไหร่เราทำวันที่เท่าไหร่ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น ยอดเขียวเกษตร เขียว เกษตร ยี่สิบสาม ยี่สิบสามทับ ศูนย์ ศูนย์สามทับ สอง แค่นี้ครับ แค่นี้ก็วางไว้ในที่ร่ม อย่าให้โดนแดด รดน้ำวันละครั้ง นี่เขียนเขียนไปให้เอาง่ายๆอย่างเงี้ยครับ รดน้ำวันละครั้ง ก็ เสร็จขั้นตอนการเสียบยอด ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างต้นหนึ่ง ส่วนต้นต่อไปผมก็จะทำจนเสร็จห้า ห้าต้น วันละห้าต้น เมื่อ เอ่อ ผลสำเร็จออกมาอย่างไรผมก็จะอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ